สวัสดีครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ก็จะพามาดูผักสลัดนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ผัก กรีนโอ๊กของเรานะครับ เริ่มที่จะยืดแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นผักกรีนโอ๊กยืดไหมครับ ปัญหาของผักยืดก็คือช่วงที่ผักอายุ 35 วันขึ้นไปเนี่ย ผักจะต้องการแสงแดดเยอะมากนะครับ อย่างน้อยควรที่จะได้แสงแดดทั้งวันนะครับ 7-8 ชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่าลำต้นนะครับ เริ่มยืดแล้วนะครับ สาเหตุที่ยืดก็เพราะว่า ฟ้าปิดนะครับ ไม่มีแสง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือฝนตกทั้งอาทิตย์เลยนะครับ แต่ Red Oak นะครับ จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ จะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะมีปัญหาจะผัก Red Oak จะไม่ค่อยแดง เพราะว่า แสงแดดไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าได้แดดเต็มที่นะฮะ Red Oak ก็จะแดงเข้มนะครับ แต่ผักกรีนของเราเนี่ย ต้นนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับ จะเริ่มยืดแล้วนะครับ แก้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เรามีปัญหาเรื่องแสงแดดนะครับ ใช้แสงไฟช่วยได้ไหมนะครับ ก็จะได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า ถ้าให้ดีนะครับ ก็แสงแดดดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ความเข้มของแสงมันจะเยอะ นะ แล้วถ้า แดดเราได้เต็มที่นะครับ ต้นผักสลัดของทุกคนนะครับ ก็จะเป็นพุ่มสวยๆนะครับ เคล็ดลับในการปลูกผักสลัดให้เป็นพุ่มสวยนะมีไม่กี่อย่างครับ คือ 1 เราจะต้อง เพาะต้นกล้านะครับ ให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็เวลาเอาขึ้นรางผักนะฮะ ช่วงแรกๆนะครับ ก็ ควรที่จะหาสแลนมุง ช่วย ไม่ให้แดดร้อนจนเกินไปนะครับ ตอนที่เราเอาต้นกล้าขึ้นรางผัก ผ่านไปสัก1อาทิตย์นะครับ ก็จะแนะนำให้ นำผ้าสแลนออกนะครับ จะให้ดูตัวอย่างนะครับ ก็คือตอนแรกช่วงแรกเนี่ยก็จะเอาสแลนคลุมนะครับ พอ ผักสลัดนะครับ ตั้งตัวได้นะครับ ผมก็จะเอาสแลนออกหมดเลยนะครับ จะเห็นว่านะครับ แปลงผักนี้ก็จะโล่งเลยนะครับ ข้อดีของการ ไม่มีอะไรคลุมแปลงผักเลยเนี่ย จะทำให้อากาศ ถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ไม่ร้อนอบอ้าว แล้วก็ จะเป็นผลต่อ ผักนะครับ ผักจะไม่ขมนะครับ เพราะว่าอากาศมันถ่ายเทได้สะดวกนะครับ แล้วก็ ผักก็จะไม่เครียดนะครับ หลายๆที่นะครับ คุม รอบโรงเรือนเลยนะครับ พอคลุมรอบโรงเรือนแล้วก็ ผัก อากาศถ่ายเทไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้ผักเครียดพอเครียดผักก็ผลิตน้ำนมออกมา หรือเราเรียกว่ายางนะ ก็จะทำให้สะสมใน ต้นผักนะครับ เวลาที่เราเก็บไปกินมันก็จะ ขมนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ากรีนยืดมากนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่ากรีนนะครับต้องการแสง เยอะกว่าเพื่อนนะครับ ส่วนเลดเนี่ยไม่ค่อยที่จะได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะครับจะเห็นว่าเลดนะฮะยังเป็นพุ่มอยู่นะฮะแต่ก็จะออกเขียวๆหน่อยเพราะว่า แสงไม่ค่อยได้นะครับต้นนี้จะเห็นชัดเลย เทคนิคอีกอย่างหนึ่งวิธีการปลูกผักสลัดไม่ให้ขมนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ไปตามอัตราส่วนเลยนะครับ แล้วพออายุสัก 35 วันนะฮะเราก็ค่อยๆลดปริมาณปุ๋ยลงนะครับ ค่อยๆลดลงลดลงจนถึงไม่ควรที่จะเกิน 40-45 วันนะครับ ผักช่วง 40-45 วันเนี่ยกำลังอร่อยนะครับ ไม่แก่มากนะฮะ ช่วงนี้ผมก็ทยอยเก็บไปกินนะฮะจะเห็นว่าบางหลุมนะครับ ก็ไม่มีผักนะครับ เพราะว่า โต๊ะนี้ไม่ได้ปลูกขายนะครับ ก็ปลูกไว้กินเองนะครับ ก็ทยอยเก็บไปกินนะครับ พอ จนถึงอายุ 45 วันนะครับ ผักก็จะหมดแปลงพอดี